ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ปราสาททองนิวครับนำท่านมาดู คลิป การ อบรม ตามโครงการดำเนินงานของชุมชนยั่งยืนครับ ของตำรวจภูธรภาค 3 ณ วัดบ้านฉันเพลตำบลปราสาททองอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นโครงการเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ ชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 ครับ โดยมีครูแดง หรือว่าจ่าเจี๊ยบณหนองไทรครับเป็นพิธีกร หลักนะครับ ซึ่งเป็นครูแดงที่ผ่านการอบรมเกี่ยวกับเรื่อง ยาเสพติดมาแล้วนะครับ โครงการนี้นะครับโดยท่านนายอำเภอขวาวสินรินทร์ ท่านอัครพลสุทธิรักษ์เป็นประธานและก็มีท่าน พันตำรวจโทสมพงษ์วงศ์อินตานะครับ สารวัตรสภ.ตะกูแล้วก็ผู้รับผิดชอบคือร้อยตำรวจเอก ณัฐประพัฒน์นะครับสวพันธ์ครับรองสวปสภ.ตะกูครับเป็นผู้ ดูแลโครงการนะครับ วันนี้ก็มีจิตอาสาไปร่วมพัฒนาที่วัดนะครับจำนวน 20 กว่ารายครับ ก็เก็บตกบรรยากาศในการ บำเพ็ญประโยชน์แล้วก็ ทบทวน เพื่อให้ความรู้ แก่ จิตอาสาทั้งหลายครับที่ไปร่วมโครงการณวัดบ้านฉันเพลในวันนี้นะครับวันนี้วันที่ 21 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2564 ครับ ปราสาททองนิวครับรายงาน จาก วัดบ้านฉันเพล ตำบลปราสาททองอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผม
ไม่ค่อยสบายนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยสบายนะครับเสียงอาจจะแหบแห้งหน่อยนะครับ ช่วยกันปรบมือเป็นจังหวะช้าๆครับ ตำรวจแก้ปัญหายาเสพติด อุทิศ ทั้งกายและใจ มา ร่วมแก้ไข ปัญหาสังคม ใน วันนี้ยาเสพติดมากมายเข้ามาทำลาย วงการของเรา ความเศร้าให้สังคมไทย ร่วมแก้ไข น้องครูตัวแทนที่รักทุกท่าน
ทำไมนะเอาเลย ฮะ นะเอาเลย
แก้ปัญหายาเสพ ติด และใจ
วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวันที่เราจะร่วมทำกิจกรรม เพราะว่า เราจะนัดมาร่วมทำกิจกรรมหลายครั้งหลายรอบแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่าง เนื่องจากมีการระบาด ของเชื้อไวรัสอะไรนะ โคโรนาหรือโคโรนา เป็นโคโรนาเนาะโคโรนา มันแปลว่ามงกุฎนะโคโรนา ใครอยากได้บ้างครับ เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับตอนนี้ก็มาใกล้บ้านเราแล้ว เนาะ ได้ยินข่าวพะเนาก็มีอยู่นะมีหรือเปล่าเนาะ
มีสองแล้ว
ครับโอ้มีสองนะครับผมนะฮะ ก็ทางอำเภอของเราอีกไม่นานคงจะเต็มแล้วแหละ <laughs> นะครับผมตอนนี้ทางอำเภอของเราใครรู้ข่าวครับว่ากี่คนครับที่ติดเชื้อแน่นอน
5 คน
5 คน ตำบลเราเหรอฮะ
กักตัวอยู่5 คนไม่รู้ตำบลเรากี่คน
อ๋อเหรอครับผมใกล้ตัวมาเนาะเพราะว่าสุรินทร์นะครับถึงจะติด แค่10-20ก็ถือว่าเยอะนะครับเพราะประชากรเราไม่ค่อยเยอะเนาะ ถ้าโคราชเป็นร้อยก็ยังประชากรเขาเยอะนะแต่สุรินทร์เนี่ยถ้า50-60ไปแล้วเนี่ยโอ้โห นะฮะโอกาส จะไปก็ เชื้อจะไปได้ก็ไกลนะก็มากเลยผม ครับวันนี้เราก็จะมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันนะครับสำหรับ การ โครงการชุมชนยั่งยืน ซึ่งเราได้ดำเนินการมาก็นานแล้วนะครับเป็นการดำเนินการแบบ บนพื้นฐานของ การแพร่ระบาดของโรคนะฮะแล้วก็จะเข้ามาหาชาวบ้านหาประชาชน หาพ่อแม่พี่น้องบ่อยๆก็ทำได้ยากนะครับผมเขาบอกให้ห่างกันแต่ทางนู้นบอกให้เข้ามา <laughs> นะครับก็มีอะไรที่มาอาจจะค้านกันนิดหน่อยนะครับผมนะครับ ท่านผู้กองนะครับผมหัวหน้าชุด ชุมชนยั่งยืนของเรานะครับผมท่านรายงานตัวได้ครับ บรรยากาศเป็นกันเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็ ผู้เข้าร่วม อบรมนะครับ กิจกรรมของเราก็ดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับ พอดีช่วงหลังมาโควิดมาก็ มีนโยบายให้ ไปดู จุด กักตัว เพราะทีมงานเราก็ไม่ค่อยได้ออกมาพบปะ พี่น้องเท่าไหร่นะช่วงหลังๆนะครับ แต่กิจกรรมก็ต้องดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะนโยบาย ท่าน สำนักของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ให้ทำกิจกรรม ต่อไปแล้ว ก็ใกล้จะสิ้นสุด แล้วนะครับ จะครบแล้ว กิจกรรมวันนี้ก็มี การ ดู การฟัง เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดนะครับ ของชุมชนของ ชุมชนเรา ก็มีการแพร่ระบาดพอสมควรนะครับ เด็กๆเยาวชนก็ พยายามดูแลให้ห่างไกล แต่ว่า ถามดูแล้ว ก็ยังมีการ แพร่ระบาดยังเหลือไม่เยอะมากนะครับช่วงนี้ดูการ ฟังการบรรยายจาก พิธีกร ครูแดนะครับ ต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณท่านครูแดใครรู้จักครูแดบ้างครับ แดเป็นตัวย่อนะฮะ DARE นะฮะซื้อลิขสิทธิ์มาจากอเมริกา นะครับผมมาแล้วก็ให้ ที่แรกให้ผมไปอบรมนะฮะ ผมก็ดีใจหลักสูตรอเมริกาเนาะโอ้ดีใจ ไปอบรมอยู่ฉะเชิงเทราอ๋อมันห่างไกลมากเลย นะครับไปอยู่10 วัน กลับมาทุกวันนี้ ผมก็จะมีเข็มติดอยู่ตรง หน้ากระเป๋าขวา กระเป๋าขวาด้านซ้ายของกระเป๋าขวา <laughs> ฟังงงๆนะด้านซ้ายของกระเป๋าขวานะครับ เพื่อมาสอนเด็กนักเรียนป .5 ป .6 ทุกนี้ก็สอนนะฮะสอนบ้านฉันเพล เทอมที่แล้วจบไปแล้วแล้วเทอมนี้ จะลงที่สแลอ แต่จนถึงบัดนี้นะครับโรงเรียนยังไม่เปิด เราจะโฆษณานะครับผม โฆษณานี้ใครจำได้มั่งนะฮะ นึกถึงนะ
จนเครียดกินเหล้า จนเครียด
กินเหล้า
จนเครียด
กินเหล้า อืม กินเหล้า จนเครียด กินเหล้า เครียดกินเหล้าก็เลยยิ่ง ก็เลิกสิเหล้าอ่ะ เลิกเหล้าเลิกจนเริ่มต้นเข้าพรรษานี้ รู้กินเหล้า
เลิกเหล้า
ทำงาน ทำงาน ทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินใช้หนี้ทำงานเก็บเงินได้เรียน มีกินช่วยเหลือ ผ่องใสเมียรักอบอุ่นไม่ป่วยรวยปัญญาพัฒนาฉลาดชาติเจริญไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แค่เลิกเหล้าเนี่ย จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม จะยอม หรือว่าจะสู้ จะจมปลัก หรือว่าจะหลุดพ้น
จอยกลับบ้านลูก
รอ อ่ะหยุด เคยนั่งรถไฟกันทุกคนเนาะ ฮะใครไม่เคยนั่งรถไฟ อ่ะรถไฟบางคนไม่เคยนั่งจริงๆนะ ทุกวันนี้น้องใครจะไปรอรถฐานี ถ้ายกโบกมือมาฝั่งนี้ให้ตบหนึ่งครั้งนะครับดูข้างหน้านะครับดูนำเชียร์ลีดเดอร์ฝั่งนี้ป๊อกฝั่งนี้ก็ป๊อกนะฮะ พร้อมยัง พร้อมยังครับพร้อมยัง พร้อมโอ้โหดังเหลือเกินอ้าวดังไม่ดังเราก็จะเล่นแล้วครับผมรถไฟจะออกแล้ว ด้านนี้ครับ อ้าวด้านนี้ตบทำไมเอาด้านนี้ก่อนแบ่งกันสองฝั่งนะสองนี้สองนี้พร้อมนะครับ อ้าว อ้าวฮะ อ้าวหัวหน้า อ้าวเข้าใจเป็นที่เข้าใจนะครับผม พร้อมนะครับ พ่อเดี๋ยวใจเย็นพ่อใช้ยกเอาฝั่งนี้ก่อนเอาโต๊ะนี่เก้าอี้เก้าอี้เนาะสองข้างพ่ออาจจะบังผมอาจจะมองไม่เห็น อ่ะพร้อมแล้วรถไฟจะออกแล้วเอ้า เอ้า คุณพ่อ คุณพ่อนะครับคุณพ่อ อ้าวนั่นสองคน ลูกพี่เอามาเอาฝั่งนี้ก่อนเอา เอา เอาต มือเองนะครับผมนะโอ้โหเป็นอะไรที่ ทางแสนไกลที่ฉันก้าวเดินเดินเดินไปด้วยใจมุ่งมั่นรวมฝ่าฟันปัญหามากมี ดังๆครับดังๆฉันคนนี้คือครูตำรวจแต่ครูมาแก้ ปัญหายาเสพติด ผู้อุทิศ ทั้งกายและใจ กายและใจ นำพาเด็กไทย ขึ้นต้นยังไงนะ ทางแสนไกลที่ฉันก้าวเดินเดินเดินไปด้วยใจมุ่งมั่น รวมฝ่าฟันปัญหามากมี ฉันคนนี้คือครูตำรวจแต่ผู้มาแก้ปัญหายาเสพติด ผู้อุทิศ ทั้งกายและใจ นำพาเด็กไทย ไปสู่จุดหมาย รวมแก้ไข ปัญหาสังคม ของเราสร้างความเศร้าให้สังคมไทย มาร่วมกันแก้ไข ขอแรงใจ ให้ครูตำรวจแดง มาร่วมกันแก้ไข ขอแรงใจ ให้ครูตำรวจแดง โอ้ขอบคุณมากครับปรบมือเสียงดังหน่อยแล้วนะครับผมนะ ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผุพังเสสังสุดโทม จะ กลับไปเอาใจซ่อมแซม กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสะท้านทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝัน ถึงวันรุ่งรางจะแบกไปทมความทุกข์ระทม ไม่ จำเป็นดอกคำสัญญา รู้ว่าชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผุพังเสสังสุดโทม จะ กลับไปเอาใจส่งแสง